ปีจุด ทุกปีออกทุกปีนะครับ
เอาทางฝนก่อนเด้อ
บ่ออกอันใดก็ออกอันนึงนะครับ ไม่สองตัวบนก็สองตัวล่างไม่สามตัวบนก็สองตัวล่างนะครับออกอยู่สี่ทุกปีนะครับ
อันนี้ก็พอกันเจ้าว่าจะได้เอาทางฝนก่อน
เพราะว่าปีหนึ่ง จะมีครั้งเดียวนะครับแอดมินก็ ในฐานะเป็นผู้นำชุมชนในหมู่บ้านนี้นะครับก็จะมา จังใดก็บ่ได้นะครับ ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักนะครับก็ต้องจุดขอโชค อยู่ตลอดนะครับเมื่อนี้ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งพร้อมนะครับปีที่แล้วก็ถือเนาะปีก่อนพุ่นก็ถือ ที่จุดธูปไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่จริงแล้วคลิปนี้นะครับ บ่ ว่าจะได้เฮ็ดคลิปเนาะก็ตั้งใจว่าจะไลฟ์สดนะครับแต่พอดีสัญญาณไลฟ์สดไม่ดีขาดขาดหายๆนะครับก็เลย
เอาน้องหอยให้จังไดน้องหอยน่ะ
มาถ่ายทำนะครับ
โอ้มีน้องหอยอีก
ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับเพราะว่า ไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับก็บ่เป็นหยังนะครับจุดไฮไลท์ที่สุดก็คือ สำหรับงานการเลี้ยง ศาลปู่ตาหรือว่าผีบรรพบุรุษที่เป็นผีปกปักรักษา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ในหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นประเพณีของ ชาวอีสานหลายๆจังหวัดเนาะจังหวัดอื่นภาคอื่นเพิ่นอาจจะไม่มีพิธีแบบนี้นะครับแต่ทางภาคอีสานบ้านเฮานะครับ จะมีพิธีแบบนี้นะครับตอนนี้พิธีกรรมนะครับการ บอกกล่าวนะครับบอกกล่าวกับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บรรพบุรุษ ได้เสร็จสิ้นไปนะครับ ตอนนี้จะเป็นพิธีการต่อเนื่องไปนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะเป็นพิธีการแบบใดเดี๋ยวเราไปเบิ้งไปพร้อมๆกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
ลูกหลานที่ขอ
ที่สำคัญเนาะ สำหรับผู้ที่ จะเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคตัวเลขโชคลาภนะครับจะให้รอรับชมนะครับรอรับชมเพราะว่ามื้อนี้
ลา น้ำของเป็นว่าบ่ได้ลาออกมาเด้อพระผู้ตาย เสสังมังคลานิยาจามิสาธุ
แอดมิน โอ้อันนี้เพิ่นเสร็จพิธีไปแล้วจะเป็นการเสสังนะครับเป็นการเสสัง
เอาไปไหนมา
นะครับเสสังตอนนี้ก็จะ
เอาไป เบิ่ง
เป็น
เอาไปเบิ่งทางใจ
เสสังหมายถึงว่าสิ่งที่เอามาถวาย
เบิ่งทางใจเบิ่งทางหยังอยากให้จุดอะไรเสียงท้ายอันนั้นพร้อมกันนะครับเด้อเอาทางหยังก่อน
ปู่ วันนี้นะครับ มาถวายวันนี้
เอาทางฝนครับ ทางฝน
นะครับเดี๋ยวจะมีการจุด
ทางฝนก่อน เอาทางฝนก่อนเด้อ
บั้งไฟนะครับจุดบั้งไฟจุดพลุนะครับ เพื่อเสี่ยงทายว่า จะอยู่ดีมีแห้งแบบใดเนาะ
มา ไปนี่วัดผมมาเบิ่งน้ำลูกน้ำหลานเด้อพ่อนี่เรียก
ตามประเพณี เดี๋ยว มื้อนี้แอดก็จะจุดธูปไว้นะครับเพราะว่าทุกปีจุด
หูเนาะ
ทุกปีออกทุกปีนะครับ
เอาทางฝนก่อนเด้อ
บ่ออกอันใดก็ออกอันนึงนะครับ ไม่สองตัวบนก็สองตัวล่างไม่สามตัวบนก็สองตัวล่างนะครับออกอยู่สี่ทุกปีนะครับเพราะว่าปีหนึ่ง
นี่ก็พอกันเจ้าว่าจะได้เอาทางฝนก่อน
จะมีครั้งเดียวนะครับแอดมินก็ ในฐานะเป็นผู้นำชุมชนในหมู่บ้านนี้นะครับก็จะมา จังใดก็บ่ได้นะครับถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักนะครับก็ต้องจุดขอโชค อยู่ตลอดนะครับเมื่อนี้ก็ถือโอกาสนี้นะครับ ถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งพร้อมนะครับปีที่แล้วก็ถืกเนาะปีก่อนพุ่นก็ถืก ที่จุดธูปไว้เดี๋ยวแอดมินจะ ให้ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเป็นผู้จุดธูปให้เนาะก่อนที่ เขาจะไปจุดธูป เสี่ยงทายนะครับ แล้วก็จะมีการจุดพลุจุดตะไลเนาะเดี๋ยวแอดจะถ่ายให้เบิ่งในคลิปนี้แหละครับจังใดก็ จุดไฮไลท์ก็อยู่ที่ตัวเลขนะครับตัวเลขที่เราจะ จุดธูป ขอโชคเนาะ นี่ โอ้เพิ่นจุดแล้วพี่น้องพอทันเพิ่นล่ะ บ่เห็นดอกบั้งไฟ เดี๋ยวไปเบิ่งก็ได้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งเพราะว่าเพิ่นหัวแต่จุดบั้งแรกนะครับ บั้งที่สอง บั้งที่สองจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ทางคน
การจุดบั้งไฟนะครับ การจุดบั้งไฟเพิ่นจะมีเป็นคางคนคางควาย
เตรียมให้เตรียมก่อนเด้อ
คางฟ้าคางฝนคางคนคางควายเนาะมีสามอย่างนะครับเพื่อ เบิ่งว่าฝนฟ้าดีบ่ พี่น้องประชาชนอยู่ดีมีแฮงบ่นะครับแล้วก็ ฝนฟ้านะครับ แล้วก็ คางควายนะครับก็ โอ้อธิบายยากพี่น้อง ถ้าผู้เคยอยู่ประเภทนี้นี่ก็จะฮู้เนาะ นี่เพิ่นจะจุด
โลโล
คางฝนคางคนคางควายนะครับมีอยู่สามอย่างทั้งบั้งไฟทั้งบั้ง
มันดับได้เลย
ตะไลนะครับ
เอาเตรียม ทางคนเด้อ
อ่ะ รอเบิ่งอยู่นี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะจุดแล้ว
เอาเริ่มได้แล้วเอาทางคนเด้อบัดเนี่ย
อ่ะ โอ้ยบ่ทัน
โอ้
ไปแล้วบ่ต้องเบิ่งหรอกพี่น้องเดี๋ยวจุดไฮไลท์ของเราอยู่ที่
ชัย โยชัยโย
ครับ
ชัยโย
อยู่ที่ตัวเลขเสี่ยงทายนะครับจุดธูปไว้แล้วนะครับนี่ครับจุดธูปไว้แล้วนะครับจุดธูปไว้แล้ว
เป็นอย่างดีเลยบัดนี้
เดี๋ยวจะเอาไปปัก ด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวไม่เบิด
มียังเอาขึ้นไปอีกบ่
เราจะตัดภาพให้พี่น้องได้ไปเบิ่ง กันเลยนะครับเนาะว่า
ไปบ่
ปีนี้
ใส่ดิ
เซ่นไหว้พ่อปู่ ปู่ตาประจำหมู่บ้านนะครับจะได้ ตัวเลขตัวใดนี่ครับเดี๋ยวแอดจะไปปักที่ส้มนะครับ อ่ะเดี๋ยวตัดภาพไปเลยนะครับ นี่ผลการเสี่ยงทายเพิ่นเขียนไว้แล้วนี่
ไอ้ งอกล้วยฝน
คางฝนคางคนคางควาย
อันนี้ข้าง อันนี้ข้างฝนที่เนี่ย
ข้างคนเนี่ยข้างเบิ้งเบิ้งถือเบิ้งก็ได้บ่ค่าก็ถือ
ผู้ใดเบิ่งเป็นก็เบิ่งเอาเด้อ
ถือเบิ้ง ถือเบิ้งเออถือเบิ้ง
พอแล้วพี่น้องเดี๋ยว
เพิ่นให้เบิ่งข้างกลางมันดิ
รอดูเลขธูปนะครับเดี๋ยวตัดภาพให้ไปดูเลขธูปกันเลยนะครับ
กลางละกลางละกลางละกลาง
ข้างน้อย
มันผิดจังน้อยวะเนี่ย
มันจะเป็นร่วงช่วง
อ้าวโซเลกันอยู่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่กำลังดู คางไก่นะครับคางไก่ คางฝน คางคน คางควายนะครับ ก็คือดูว่าคนอยู่ดีมีแฮงบ่ วัวควายเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ฝนฟ้าดีบ่นะครับ นี่เป็นวิธีนะครับ การเซ่นไหว้ปู่ตานะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งเลขธูปจักหน่อยครับ ตอนนี้ไหม้ไป เอามาแล้วตัวแรกนะครับ ตัวแรกมาแล้ว นี่พี่น้อง ตัวแรกนะครับ เลข 6 ครับ เลข 6 มาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่ 2 ที่ 3 ครับ ตัวที่ 2 มาแล้วนะครับ ตัวที่ 2 เป็นเลข 1 แน่นอนครับ 61 นะครับ 61 61 นะครับ เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่ 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ พี่น้อง FC ท่านผู้ชมนะครับ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ สมบูรณ์แบบแล้ว 616 นะครับ 616 เด้อปีนี้ อย่าลืมนะว่าถูกทุกปีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตาปู่บ้านเรานะครับ จุดทุกปี ถูกทุกปีนะครับ ปีนี้ได้แล้วครับ ตัวเลข 616 นะครับ ชัดเจนแล้วนะครับ ชัดเจนแล้ว 616 เป็นเพียงแนวทางเด้อ จังใดก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ 616 นะครับ ตาปู่บ้านเรานะครับ ปีนี้แคปได้แคปไปเบิ่งนะครับ 616 นะครับ นี่แหละครับ คือจุดไฮไลท์ของงานวันนี้นะครับ ที่เรามาถ่ายทำให้ดูนะครับ บางหันหนึ่งเห็นพ่อไสวแวบๆ อยู่นี่ไปทางใดแล้วล่ะ แต่ว่าก็คงจะบ่เปลี่ยนแปลงนะ ตัวเลขของพ่อไสวน่าจะเป็นตัวเดิม เราก็มาร่วมงานเพราะว่าแอดมินกับพ่อไสวนี่อยู่บ้านเดียวกันนะครับ สำหรับเลขตะปูมื้อนี้นะครับ ที่จุดได้ของปีนี้นะครับ 616 นะครับ อย่าลืมว่าถูกทุกปีนะครับ อย่าลืมนะครับว่าถูกทุกปี สำหรับปีนี้ก็ได้ 616 นะครับ ตอนนี้ก็เสสังเรียบร้อยก็น่าจะรับประทานอาหารกันเนาะ เป็นเสร็จพิธี เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าทำบุญเบิกบ้านอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ล่ำลากันไปนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น